บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมด้วยพระนามของอัลลอฮ์พระเจ้าผู้ทรงกรุณาพระเจ้าผู้ทรงเมตตาปราณีเสมออัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงสมาชิกสัมพันธ์ ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม YateemTV สถานีปลุกศรัทธานะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้กระชับความสัมพันธ์กันระหว่าง YateemTV และท่านผู้ชมทางบ้านและวันนี้ห้องส่งของ YateemTV นั้นคึกคักทีเดียวนะครับเนื่องจากวันนี้มีแขกสำคัญนะครับ พี่น้องของเรา มาจากโรงเรียนมุสลิมพัฒนศาสตร์นะครับอยู่ที่ตำบลบางปูอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีซึ่งถือเป็น จุดหรือว่าเป็น ตำบลบางปูเนี่ยฮะเขาจะมีมัสยิดเป็นจุดศูนย์รวมจิตใจของผู้คนในหมู่บ้านซึ่งเป็นชุมชนที่เข้มแข็งมาก มัสยิดมีกิจกรรมมากมายแล้วก็ได้รับความสนใจจากผู้คนในชุมชนเป็นอย่างดี กิจกรรมหนึ่งที่ทางชุมชนเขาได้ทำก็คือการปลูกฝังให้ลูกหลานได้เรียนรู้จักเรื่องราวของอิสลามนะครับแล้วก็การจัดระบบการเรียนการศึกษาแบบบูรณาการมีการเรียนอิสลามควบคู่ไปกับการเรียนทางด้านของสามัญด้วย วันนี้มีน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนมุสลิมพัฒนศาสตร์นะครับตำบลบางปูอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีนะครับอยากจะให้ท่านผู้ชมได้พบกับตัวแทน ของครูแล้วก็น้องเยาวชนที่มาร่วมวันนี้นะครับขอเชิญท่านผู้ชมได้พบกับฝ่ายวิชาการและก็เป็นผู้นำ น้องๆนักเรียนมาวันนี้นะครับ อาจารย์อาซิดราแมครับเชิญทักทายท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6นะครับจากโรงเรียนมุสลิมพัฒนศาสตร์นะครับตัสนีมเจโซครับทักทายท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ครับอีกคนหนึ่งนะครับหล่อๆทางด้านข้างผมเนี่ยนะครับ นะ น้องอับดุลชารีฟยีกาครับเชิญทักทายนะครับ ครับอาจารย์อาซีครับภารกิจในการเดินทางขึ้นมากรุงเทพครั้งนี้เนี่ย มีวัตถุประสงค์อะไรฮะ
ครับก็สำหรับวัตถุประสงค์ของการที่ว่าได้พานักเรียนมาทัศนศึกษาในครั้งนี้นะครับก็เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าการเรียนรู้เฉพาะในห้องเรียนอย่างเดียวเนี่ยมันก็ยังคงไม่เพียงพอสำหรับที่ว่าจะได้เรียนรู้จากสภาพจริงที่ได้เกิดอยู่
ครับ อืม
เพราะฉะนั้น ทางเรียนก็เลยแบบว่าได้เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษา
ครับ
นอกห้องเรียนด้วย
อืม
โดยที่ว่าการศึกษาครั้งนี้เนี่ยก็มีวัตถุประสงค์ที่ว่านักเรียนจะได้เรียนรู้จากสภาพจริงที่เกิดขึ้น
อ๋อครับ
ครับแล้วก็ได้เรียนรู้ว่าปัจจุบันเนี่ยโลกของเราเนี่ยได้ก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วบ้างไม่ใช่ว่าเราเรียนเฉพาะในห้องเรียนเนื้อหาก็เป็นแบบคลาสสิกก็คือเนื้อหาเดิมๆ
ครับ อืม
ไม่ได้ก้าวหน้าไปถึงไหน ถ้าเกิดว่าเราได้มาเรียนรู้ในสภาพจริงอะไรแบบนี้ก็จะรู้ว่าปัจจุบันที่ว่าเราพามาที่รัฐสภาหรือว่าการเมืองปัจจุบันเป็นยังไงกันแล้ว
มาชาอัลลอฮ์ไปที่ไหนมาบ้างครับ
ซึ่งเราก็ได้เข้าที่รัฐสภาก็ได้เรียนรู้กับ้
โอ ครับไปสภามาด้วยแต่ไม่ได้มาช่วงที่เขามีม็อบมีอะไรกันไม่ใช่ใช่ไหม
ครับก็ได้เรียนรู้ระบบ ไม่มีครับเพราะว่าทางเราก็ได้สอบถามมาเรียบร้อยแล้วเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวมาก็เสียเที่ยวอีกเราก็เลยต้องสอบถามมาเรียบร้อยกันก่อนล่วงหน้า
ครับ <laughs> สอบถามเรียบร้อยครับ อ๋อ ครับ
ครับก็ได้เรียนรู้ตามสภาพจริงจากนั้นเราก็ได้พากลุ่มเด็กนักเรียนของเราเนี่ยไป
ครับ
พบปะกับผู้นำมุสลิมของเราซึ่งถือว่าเป็นผู้นำสูงสุดของมุสลิมของเราด้วย
ครับ
ก็คือไปพบกับท่านจุฬาราชมนตรีแต่บังเอิญว่าวันนี้เนี่ยท่านจุฬาก็คือว่า
อืม
ติดภารกิจก็เลยได้พบกับตัวแทนของคณะกรรมการกลางอิสลามก็ได้พูดคุยพบปะ
ครับ
เรียนรู้ว่า เป็นยังไงกันบ้าง รายละเอียดซึ่งก็ได้ให้ตัวแทนนักเรียนของเราเนี่ยสนทนาพูดคุยสอบถามซึ่งกันและกัน
ครับ
ก็ได้เรียนรู้ในสิ่งบางอย่างที่ว่าเด็กของเรายังไม่รู้
มาชาอัลลอฮ์
ก็ได้ สอบถามโดยตรง
ดีครับ น้องตัสนีมครับกรุณาได้แนะนำให้ ผมเองแล้วก็ท่านผู้ชมทั่วประเทศได้รับทราบได้ไหมครับว่าแนะนำโรงเรียนของเราหน่อยว่าโรงเรียนของเราเนี่ยอยู่ที่ไหนแล้วก็ โรงเรียนของเราเนี่ยเป็นอย่างไรเล่าให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับทราบหน่อย
ค่ะโรงเรียนมุสลิมพัฒนศาสตร์เนี่ยนะคะจะตั้งอยู่ที่ตำบลบางปูอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีนะคะ
ครับ
ซึ่งโรงเรียนของเราเนี่ยจะบูรณาการศาสนาแล้วก็สามัญไปด้วย
ครับ
ค่ะแล้วก็โรงเรียนของเราเนี่ย เด็กนักเรียนเนี่ยจะมีจำนวนไม่มากค่ะประมาณ500กว่าคนค่ะแล้วก็โรงเรียนของเราเนี่ยจะไม่เน้นจำนวนแต่ว่าจะเน้นคุณภาพของความรู้มากกว่าค่ะ
อืม มาชาอัลลอฮ์ครับแล้วตอนนี้หนูก็จะจบ ปีการศึกษาหน้านี้แล้วใช่ไหมครับวางแผนหรือยังว่าจะไปเรียนต่อหรืออะไรยังไงฮะ
ค่ะอยู่ม .6 แล้วค่ะ ก็วาง อยู่แล้วค่ะ
จะเรียนที่ไหนกรุงเทพไหม อืม
<laughs> ไกลค่ะ
ที่ไหนครับ
ก็ถ้าเป็นไม่ได้ก็ อาจจะมหาวิทยาลัยอิสลามยะลาคือพ่ออยากให้เรียนที่นั่น
อ๋อครับที่ม
มอย
อยนะครับครับแล้วเป็นไงครับการเดินทางมากรุงเทพครั้งนี้ ออกมาตั้งแต่วันไหนเนี่ย
ตั้งแต่เมื่อวานซืนค่ะ
วันซืนนะครับ
กลางคืน
กลางคืน
ค่ะ
มากรุงเทพครั้งแรกหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อมาบ่อยแล้วนะและได้ทราบว่าไปที่รัฐสภาด้วย
ค่ะ
เป็นยังไงครับเล่าสิ่งที่เราได้ไปพบเจอหน่อย
อ๋อ ก็ บางครั้ง การที่เรา สิ่งที่เราลังเลอยู่ค่ะมันทำให้เรากระจ่างขึ้นนะมากยิ่งขึ้นนะคะอย่างเช่นอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่แน่ใจใช่ไหมคะว่ามันฮาลาลตอยยิบันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
พอเราได้ไปถามแล้วเนี่ยได้พูดคุยแล้วเนี่ยมันทำให้เราสบายใจขึ้นกับอาหารพวกนั้นค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าเรื่องนี้เนี่ยเราเก็บไว้จากที่บ้านเลยว่าจะมารู้ว่ากระบวนการเรื่องของฮาลาลเนี่ยเป็นยังไง
อ่าค่ะ
ใช่อ๋อเนี่ยไปถามที่กรรมการกลางอิสลามใช่ไหมฮะ แล้ว
แต่ไม่ใช่แค่เรื่องอาหารอย่างเดียวก็มีอีกหลายๆเรื่องค่ะ
ครับ เรื่องอะไรครับที่ประทับใจเป็นพิเศษ
ก็ เขาต้อนรับดีค่ะ
อืมครับแล้วครั้งนี้เป็นครั้งแรกไหมที่ได้มีโอกาสมาออกทีวีเนี่ยฮะ
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกนะครับก็ถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะครับน้องตัสนีม เจโซนะครับมาทางด้านของน้องสุดหล่อทางด้านผมบ้างนะครับน้องอับดุลชารีฟยีกาครับ เป็นยังไงครับมากรุงเทพครั้งนี้ประทับใจอะไรเป็นพิเศษฮะเคยมายังฮะกรุงเทพ
เคยแล้ว
อ๋อครับเคยแล้วนะ
คือประทับใจที่ครูได้จัด อันนี้
ฮะ
มาตรงนี้มาที่กรุงเทพเนี่ยก็คือว่า
ครับ
ตาม หลักอิสลามนี่ก็มีอยู่ในอัลกุรอานก็คือว่า
ครับ
อัลลอฮ์เนี่ยได้ให้เรา
อืม
ไปท่องเที่ยวไปดู
มาชาอัลลอฮ์
สิ่งที่
อืม
สร้างขึ้นมานะครับแล้วก็ไปคิด ในการดำรงไปใช้ในการดำรงชีวิตของเราครับ
อืม มาชาอัลลอฮ์นี่นะเห็นไหมครับว่าเด็กที่เขาเรียนในหลักสูตรบูรณาการเนี่ยเวลาที่เขาตอบอะไรเนี่ยนะฮะเขาก็จะมีอิสลามอิงเข้าไปในนั้นด้วยหลายคนบอกว่าพอเดินทางไปก็แค่ทัศนศึกษา ไปดูได้ความรู้แต่นี่หยิบเอาคุรอานมาบอกว่าอัลลอฮ์ให้เดินให้ออกไปแสวงหานะครับได้พบประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ เป็นคำตอบที่ดีมาก
ขอบคุณครับ
<laughs> ครับทีนี้อยากจะถามนิดนึงว่า ทางที่ การเดินทางมาครั้งนี้เนี่ยจะเดินทางกลับเมื่อไหร่ฮะ
คือวันที่8 ธันวาคมนี้
โอ้อยู่ยาวเลยสิกำหนดการนี้ไปที่ไหนได้บ้างครับอาจารย์ครับ
ก็สำหรับวันนี้ก็ยังคงเป็นวันที่2ของการเดินทางอยู่ครับ
วันนี้วันที่2เองนะ
ครับวันที่2
อ๋อครับ
ส่วนพรุ่งนี้ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่ว่าจะพากลุ่มทัศนศึกษาของเราเนี่ยไปที่ศูนย์ท้องฟ้าจำลองที่เอกมัยนี่เองครับ
โอ้ใครเคยไปท้องฟ้าจำลองบ้างครับ มีใครเคยไปบ้างครับ โอ้โหยังตื่นเต้นเลยนะ เห็นดาวทุกดวงเลยที่นั่นนะนะมองดาวนี่บางทีเมฆอาจจะบังแต่ที่นั่นเห็นทุกดวงเลยแล้วมีที่ไหนครับ
ก็พอช่วงบ่ายเราก็จะมุ่งสู่ไปยัง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อที่ว่าจะไปเรียนรู้ณที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทร
โอ้ไปอยุธยา อ๋อครับ
ครับก็จะได้เรียนรู้อาชีพเพื่อว่าเป็นพื้นฐาน
อ๋อไปศูนย์ศิลปาชีพบางไทรครับ
ให้กับ ครับ กลุ่มนักเรียนของเราทีนี้วันที่3เราก็จะได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเนี่ยเราข้ามจังหวัดไปเลยข้ามภาคไปด้วยก็คือจะไปที่ชลบุรีเลยครับ
ครับ ไปไหนฮะ อ๋อไปบางแสนนู่นเลยนะฮะ
ใช่ครับไปบางแสนเลย
อืมครับ
ก็ได้ไปเรียนรู้จากนั้นก็ ไป ช่วงบ่ายช่วงเย็นเนี่ยก็จะได้ไปดูว่า ตลาดน้ำเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างได้เรียนรู้เกี่ยวกับตลาดน้ำของไทยด้วยว่าเป็นยังไง
ตรงไหนตลาดน้ำที่ไหน
ที่พัทยาเนี่ยครับตลาดน้ำสี่ภาค
อ๋อตลาดน้ำสี่ภาคโอ้โหที่นั่น
ใช่ครับ
เยี่ยมมากครับนะเขาเอาจำลองสี่ภาคนะมาอยู่ที่นั่นมีชาชักด้วยโอ้โหชักกันระเนระนาดไปหมดเลยนะ
ครับ <chuckles>
ชักไปเนี่ยข้างล่างเนี่ยหกเต็มไปหมดเลย <laughs> ครับแล้วก็มีไปไหนต่อฮะ
ทีนี้ก็จะเปิดโอกาสให้กับ นักเรียนของเราได้
ครับ
ไป เรียนรู้เกี่ยวกับหลักการ การตลาดด้วยว่าเป็นยังไงก็คือ
โอ้ไปเรียนเรื่อง marketing ด้วย
ใช้คำ marketing คือเราได้ให้เด็กของเราเนี่ยไปเจอกับสภาพจริงเลยว่าจะใช้หลักการยังไงบ้างก็คือไปเรียนรู้ที่ สระแก้วอรัญประเทศเลยครับที่ตลาดโรงเกลือ
สระแก้วอ๋อไปโรงเกลือ
ใช่ครับได้ไปเรียนรู้โดยตรงเลย
ไปต่างประเทศกันด้วยนะเนี่ยนะครับ นี่ต้องเตรียมภาษาการตรึมไปนะบอนสลาเนียนอะไรเงี้ยนะ จะได้ไปสื่อสารกับคนที่นั่นได้นะครับแล้วก็เป็นไงฮะต่อไป
ก็อยู่ที่นั่นจากนั้นก็จะมุ่งหน้าลงสู่ภาคใต้ของเราต่อครับก็เดินทางเข้าสู่ภาคใต้ของเราต่อ
อ๋อครับ อ๋อนี่คือกำหนดการการเดินทางมาเชื่อว่าครั้งนี้นะครับ ถ้าทุกคนตั้งใจว่าอยากจะได้ความรู้หรือว่าเก็บเกี่ยว เนียดหรือว่าเจตนาของเราอัลลอฮ์ก็จะให้ไปตามนั้น นะ
ครับ
มีใครเนียดมาบุญคลองอะไรอย่างนี้มีบ้างไหม <laughs> ครูคงไม่ปล่อยไปแน่นะครับเอาละครับเดี๋ยวถาม อับดุลชาริฟ นะอับดุลชาริฟนี่จบม.6 แล้วจะไปต่ออะไรฮะ
อินชาอัลลอฮ์น่าจะเมืองนอกก็คือ เมืองอียิปต์
โอ
ประมาณนั้น้
นี่จะไปอียิปต์เลยนะพี่น้องครับมาชาอัลลอฮ์ ทำไมขำเพื่อนนะ ทำไมถึงจะอยากจะไปเรียนที่อียิปต์
ก็คือว่า เดี๋ยวตอนนี้ หมู่บ้านบาเลนวอคือผมอยู่บาเลนวอ
ครับ
คือยังต้องการคนที่มาสอนศาสนาอยู่เยอะนะครับ
โอ้มาชาอัลลอฮ์ พวกคุณคือกำลังสำคัญนะคืออัชบาบคือวัยคนหนุ่มคนสาวของสังคมมุสลิม แล้วเนี่ยม.6 เนี่ยมันกำลังเป็นช่วงเวลาที่กำลังจะก้าวข้ามไปสู่ระดับอุดมศึกษาแล้ว
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ด้วยกับวิสัยทัศน์ของผู้บริหารโรงเรียนเนี่ยพาออกมาทัศนศึกษาแบบนี้ มีใครอยากทำงานด้านสื่อสารมวลชนบ้างไหมครับ มีไหม มีใครอยากทำบ้างยกมือขึ้นสิครับ มาทำ YateemTV อะไรอย่างนี้มีไหมครับ นะตอนนี้ก็กำลังขาดแคลนนะ ไม่มีเลยนะครับ อาจจะไม่กล้าไม่เป็นไรนะครับก็ ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม YateemTV เราได้ต้อนรับ คณะครูนะครับแล้วก็น้องๆเยาวชนที่มาในครั้งนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับการที่มีสื่อมุสลิมเนี่ยเราอยู่ที่บ้านและได้มีโอกาสได้รับรู้เรื่องราวถึงแม้ว่าระยะทางมันจะห่างไกลกันแต่เราก็ใกล้กัน กับการที่มีสื่อตรงนี้ฮะ
ครับก็คิดว่า มาชาอัลลอฮ์เหมือนกันที่ว่าปัจจุบันนี้เทคโนโลยีได้ก้าวไกลมากขึ้นถึงแม้ว่าเราอยู่กันต่างที่ต่างประเทศแต่เราก็เมื่อมีทีวีมุสลิมของเราเกิดขึ้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะได้รู้ข่าวของประเทศมุสลิมของเราด้วยว่าปัจจุบันประเทศมุสลิมของเราเนี่ยเจริญไปถึงไหนแล้วบ้าง
ครับ ครับ
อันนั้นคือส่วนหนึ่งของที่เจริญแล้วก็ได้เรียนรู้เพื่อว่าจะได้พัฒนาขึ้น
อืม อืม
และส่วนปัญหาสำคัญคือว่ามุสลิมของเราตอนนี้กำลังประสบปัญหาอะไรซึ่งก็ตามหลักก็คือว่ามุสลิมของเราก็ถือว่าเป็นเรือนร่างเดียวกัน
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราได้เรียนรู้ว่าส่วนหนึ่งของพี่น้องของเราประสบปัญหาอะไรนั่นก็คือว่ากำลังประสบกับตัวเราด้วย
อืม
กับศาสนา
ส่วนใดเจ็บปวดส่วนหนึ่งก็เจ็บปวดด้วย
ใช่ครับกับศาสนาของเราด้วย
ครับ ไหนครับอนาคตของอิสลามมีใครที่คิดว่า50คนที่อยู่ตรงนี้เนี่ยมากกว่าไหม
ในนี้ครับโดยประมาณ50 คน
โดยประมาณ อนาคตของมุสลิมเนี่ย พี่น้องทั่วประเทศที่จะได้ชมตอนนี้มีใครอยากเป็นหมอบ้างยกมือขึ้นสิครับ มีไหมจะได้เห็นจากคนกลุ่มนี้เนี่ย เป็นหมอนายแพทย์มุสลิมเวลาจะฉีดยาคนไข้ก็บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมมีไหมครับ มีไหม ไหนคนไหนอยากเป็นหมอครับยกมือขึ้นสิครับ ห้ามยกในใจที่ยกในใจไม่เห็นมาชาอัลลอฮ์ ดีมากเลยนะครับมีใครอยากเป็นวิศวกรบ้างครับ โอ้มาชาอัลลอฮ์มีใครอยากเป็น อาชีพอะไรนะที่เขาต้องการเนี่ยในกลุ่มอาเซียนเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นนักบัญชี มีไหมนักบัญชีชอบจดชอบบันทึก แล้วเราได้เปรียบด้วยนะครับได้ภาษาที่สามารถสื่อสารกับเพื่อนบ้านที่เป็นคนมากกว่าครึ่งหนึ่งของประชาคมอาเซียนมีไหมครับผู้ชายแหละไม่อยากเป็นอะไรกันเลยเหรอ อยากจะเป็นแค่เบาหวานใช่ไหม ฮะ มีไหมครับผู้ชายไหนบอกสิครับว่า อนาคตของมุสลิมเนี่ยที่กำลังอยู่กับน้องๆเนี่ยที่เราได้เห็นหน้าเห็นตากันตอนนี้เนี่ย อีก10ปีข้างหน้าหรืออีก20ปีข้างหน้าอาจจะได้เห็นคุณหมอชื่ออะไรนะครับ คุณหมอฟาดีลารักษาคนป่วย จะได้เห็นมีอิสมาแอร์มีไหม ที่มาจากมุสลิมนะครับคือเป็นอาชีพที่เราอยู่ได้เพราะว่าการเรียนการสอนของพวกเราเนี่ยเรียนแบบบูรณาการก็คือไม่แยกดุนยาออกจากอาคิเราะห์ อัลลอฮ์สร้างโลกนี้มาแบบว่าให้มุสลิมนั้นอยู่ทั้งโลกนี้ด้วยและก็โลกหน้าด้วยฉะนั้นพื้นฐานที่พวกท่านมีอยู่เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นต้นทุนสำคัญนะครับมีใครอยากจะเป็นนักธุรกิจบ้างไหมครับ ต้องเริ่มคิดกันได้แล้วนะ ชีวิตเนี่ยมันต้องเริ่มวางแผนแล้ว แน่นอนอัลลอฮ์ทรงกำหนดนะ ว่าอัลกอฎอวัลกอดัรเนี่ย เราจะต้องเป็นอะไรแต่ตามนั้นแต่เราสามารถที่จะวางแผนได้ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะครับ สังคมเนี่ยกำลังมองอยู่ว่าปัญญาชนพวกนี้ต่อไปเนี่ยที่เขาเติบโตขึ้นน่าจะสร้าง คุณูปประโยชน์ให้กับสังคมมุสลิมอย่างไรบ้างนะทางโรงเรียนนี่มีเป้าหมายยังไงว่าในการพัฒนาคาดหวังเด็ก ที่มีอยู่ตอนนี้ฮะนี่เป็นรุ่นแรกของโรงเรียนเลยป่ะ
หมายถึงว่า
หมายถึงว่าที่จะจบม.6 เนี่ย
รุ่นนี้ก็คือม.6 รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่8แล้วครับที่จะจบ
รุ่นที่ 8
ครับที่จะจบไป
อ๋อครับครับ
สำหรับความหวังของเรียนก็คือว่าต้องการให้ เด็กของเราที่ว่าจบจากที่นี่เนี่ยจบจากโรงเรียนมุสลิมพัฒนศาสตร์ออกไปเนี่ยก็ถือว่าอย่างน้อยจะให้เป็นผู้นำแล้วก็เป็นการทำงานประกอบอาชีพหรือไม่ก็ดำรงชีวิตให้อยู่ในหลักการแล้วก็แนวทางของอิสลามเพื่อที่ว่าจะได้ตามแนวทางของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเรานะครับ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับน้องตัสนีมครับ
ค่ะ
สิ่งที่ได้รับจากการเรียนที่โรงเรียนนี้เนี่ยเป็นยังไงถือว่าการศึกษาที่มีทั้งทางโลกด้วยแล้วก็เรื่องของฟัรดูอีนเรื่องของอิสลามด้วยเนี่ยนะฮะ มันหนักไปไหมการเรียนการสอนที่เราอยู่เนี่ย
ถ้าถามว่าหนักไหมมันก็ ถ้าเราพยายามมันก็ไม่หนักหรอกค่ะ ค่ะแล้วก็ <laughs> ขอคำถามด้วย แล้วก็ การเรียนเนี่ยค่ะถามว่าคุ้มไหมเรียนที่นี่ หนูขอตอบว่าคุ้มค่ะเพราะว่า ไม่ใช่แค่ได้ศาสนาอย่างเดียวเราได้ การวิธีการบริหารตัวเองทั้งในรูปในดุนยานี้ด้วยค่ะแล้วก็อีกอย่างเนี่ยที่หนู ภูมิใจที่สุดก็คือว่าโรงเรียนเนี่ยสามารถทำให้หนูเนี่ย เก่งทางด้านภาษาค่ะ
มาชาอัลลอฮ์ หนูพูดได้มากกว่ากี่ภาษาฮะ นอกจากภาษาไทยที่สื่อสารอย่างคล่องแคล่วแล้วภาษามลายู
พูดได้ค่ะ
และภาษาอะไรฮะอังกฤษ
อังกฤษ
มาชาอัลลอฮ์ แล้วก็ภาษาอะไรฮะ
อาหรับนิดหน่อย
อาหรับนิดหน่อยโอ้นะพี่น้องครับเยี่ยมเลยนะครับนี่คือเยาวชนลูกหลานมุสลิมของเรานะครับ
<laughs> หนูไม่ค่อยถนัดอาหรับอะค่ะ
แล้วก็ไปเรียนที่ วางแผนการเรียน ในระดับอุดมศึกษาเนี่ยจะเลือกคณะอะไรฮะ
ถ้าถามหนูหนูอยากเรียนบริหารค่ะ
บริหารธุรกิจ
ค่ะ
นะ ก็ดูแล้วถ้าจะไปได้นะครับนะเป็นนักบริหาร นี่แหละครับสิ่งที่เรากำลังเห็นนะท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่คืออนาคตของสังคมมุสลิมแล้วก็สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม YateemTV เนี่ยเรายินดีต้อนรับนะครับ สังคมมุสลิมของเราที่จะ มากรุงเทพแล้วก็มาเยี่ยมกันมาพูดคุยกันอย่างน้อยวันนี้พี่น้องของเราที่อยู่ตามดอยตามภูนะตามที่ต่างๆทั่วประเทศไทยเนี่ยก็จะได้ภาคภูมิใจว่านี่แหละคือความเป็นพี่น้องกันและนี่แหละคือเมล็ดพันธุ์ที่ถูกบ่มเพาะไว้กำลังที่จะเติบโตขึ้นเป็นต้นไม้ใหญ่ แล้วก็อีกไม่นานก็จะ ผลิดอกออกผลให้ร่มเงากับผู้คนให้ประโยชน์กับสังคมมุสลิมสืบไปนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยจะมีนะซีฮัตดีๆนะครับจากอาจารย์อามัดหรือว่าครูจูก็พิทักษ์มาให้ นักเรียนนะครับ น้องๆได้ฟังกันหลังจากเสียงอาจารย์อิชานะครับเราก็จะกลับมาฟังนะซีฮัตดีๆจากครูจูที่จะ พูดเกี่ยวกับเรื่องของเยาวชนเนี่ย เราจะทำยังไงในขณะที่ขณะนี้เนี่ยโลกของเราเนี่ยมุสลิมถูกรุมกินโต๊ะนะกูจูอ่านข่าวก็สระนัวยิงกันตบตับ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 เนี่ยนะฮะก็เคยดูกันอยู่แล้วใช่ไหมฮะ แล้วในภาวะที่เรากำลังเป็นคนหนุ่มคนสาวเนี่ย เราจะทำยังไงให้ตัวเรารอดจากภาวะที่เขากำลังรุมกินโต๊ะมุสลิมอยู่สักครู่หนึ่งกลับมาครับขณะนี้กรุงเทพมหานครและ จังหวัดใกล้เคียง ยังไม่ได้เวลา อ๋ออีก6นาทีเลยนะฮะ โอ้อีก6นาทีงั้นคุณจูมาเกริ่นไว้หน่อยไหม พร้อมแล้วเชิญเลยครับมาพบกับอาจารย์อามัดก็พิทักษ์กันเลยนะครับ ครับคงจะใช้โอกาสนี้ อาจารย์ยืนแล้วกันนะครับ ครับเชิญเลยครับ
ตรงไหนเนี่ย ยืน
ครับครับ
ตรงไหน อาจารย์แล้ว
ครับคุณจู เชิญเลยฮะเชิญ แทนน้อง
อาจารย์เนี่ย
น่าจะเป็นเสียงจากนาฬิกายังไม่ยาจารนะขอบคุณน้องตัสนีมมากครับ ครับคุณจูเชิญครับเชิญด้านนี้เลยครับ นะฮะ
อันไหนกันแน่เนี่ย
โทรศัพท์ใครอาจารย์ ฮะเวลาท้องถิ่นด้วยป่ะตอนนี้กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนี่ยังไม่ได้เวลานะ ครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบีนัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีมอัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ แล้วก็เสียงอาจารย์นี่จะปิดยังไงเนี่ยมันยังไม่ได้เวลาเนี่ย ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เอาสิเอา ดูซิจะปิดกันได้ไหม นะครับ วันนี้เห็น ต้องเรียกว่า นักศึกษาก็ได้นะครับเพราะเธอก็เริ่มโตกันเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้วเป็นเยาวชนชะบาบ ซึ่งเห็นพวกเธอที่มาที่นี่ดีใจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ครูสองท่านสามท่านนะครับที่ได้ร่วมเดินทางมาควบคุม เด็กนักเรียนนักศึกษาก็ รู้สึกว่า มีระเบียบแล้วก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับอยู่ในแนวทางกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ ฉะนั้นนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงได้บอกว่า ตอลบุลอิลมีฟะรีดะตุนอะลากุลลิมุสลิมิน การแสวงหาวิชาความรู้นั้น นะครับ เป็นอะไรเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนที่เป็นมุสลิม เป็นฟะรีดะห์เป็นฟัรดูนะ วันนี้ดีใจนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ได้มีโอกาสได้คุยกับ ใครเนี่ยชื่ออะไรก็ไม่รู้ลืมถามชื่อเมื่อสักครู่เนี่ย พอได้คุยปุ๊บเนี่ย คือเขาเรียกว่าความคิดดีๆมาเยอะเลย เธอเรียนบูรณาการใช่ปะ นะครับในขณะเดียวกันก็เรียนศาสนาด้วยใช่ไหม นี่แหละนี่แหละนี่แหละที่อิสลามจะเอานะครับ ไม่ต้องไปน้อยใจนะครับว่าเอ๊ะบางคนบอกว่า อยากจะเรียนศาสนาอย่างเดียวเพราะว่าจะมาทุ่มกับศาสนาอย่างเดียวแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอิสลามจะใช้อย่างนั้นทั้งหมด ถ้าใครที่อยากจะเรียนศาสนาอย่างเดียวก็ว่ากันไปแต่ในขณะเดียวกันอิสลามไม่ได้ปิดกั้นนะครับให้พวกเธอได้มาเรียนทางด้านทางโลก เพราะวันนี้นะสังเกตได้ไหมถ้าใครได้ติดตามข่าวของผมเนี่ยก็จะรู้เลยว่า มุสลิมที่อ่อนแอเนื่องจากว่ามุสลิมไม่มีประสิทธิภาพมีแต่ปริมาณ เยอะเยอะนะ 6,000 กว่าล้านคนน่ะประชาชนในโลกเนี่ย 6,000 กว่าล้านคนมุสลิม 1,500 ล้านคนเยอะไหม เยอะไหมน่าจะเป็นผู้นำของโลกไหม น่าจะเป็นไหมแต่เรากลับเป็นผู้ตามเขา เห็นไหมเขาทำอะไรเราก็ทำตามเขาทำอะไรเราก็ทำตามอันนี้เป็นสิ่งที่ อิสลามไม่ใช่อย่างนั้นอิสลามน่ะให้เราอะไรนะในเรื่องของดุนยาเนี่ยนบีบอกว่าอันตุมอะละมุบิอัมริดุนยากุมพวกท่านน่ะเก่งกว่าฉันรู้ดีกว่าฉันเอาเลย แต่วันนี้เราในเรื่องของดุนยาเราเป็นฝ่ายไปตามพวกยะฮูดไปตามพวกนาซอรอพวกยิวพวกคริสต์ซะแทนที่เราจะมีเขาเรียกว่าวิสัยทัศน์ในด้านของการพัฒนาปรับปรุงเพื่อที่จะมีเทคโนโลยีใหม่ๆเมื่อสักครู่ผมได้คุยกับชื่ออะไรก็ไม่รู้คุณอะไรก็ไม่รู้อะไรนะ อะไรนะ อามินะ อัลลอฮ์ยังฟังไม่รู้เรื่องเลย ฮัมนะ โอเค คุณนางสาวฮัมนะเนี่ย เรียนอยู่ ไอธรรมศาสตร์ปี 4
อืม
สายวิทย์
ครับ
สายเดียวกับผมเลย
วิทย์อะไร
ฮะ อะไรอ่ะ
วิทยาศาสตร์
ไม่ผมจบจุฬา
เอาเลยฮะ
จุฬาราชมนตรี
บันดอนใช่ไหม
บันดอนนะ
ครับ
สายวิทย์ก็พวกไอ้ขุดหลุมฝังคนตายอะไรเงี้ยผสมดินอะไรอะไรเงี้ยขว้างดินว่ากันไปพี่น้องครับก็กระเซาเย้าแย่ แต่เวลาได้คุยกับคุณฮัมนะเนี่ยก็ มองว่าเนี่ย คนที่เป็นมุสลิมต้องเป็นอย่างนี้ คือเราต้องเรียนแล้วก็ทำอย่างไรที่เราจะเอามาใช้ ในเรื่องของดุนยาแต่สิ่งสำคัญก็คือว่าในเรื่องของอาคิเราะห์เราอย่าทิ้งเห็นไหมถึงเวลาเราก็ละหมาดกันอย่างที่เห็นละเธอละหมาดทั้งมักริบทั้งอิชาเรียบร้อยแล้วรวมยังไงย้ำยังไงกอซอดยังไงเห็นไหมเนี่ยเป็นการเรียนรู้ เธอเรียนอย่างอื่นสมมุติว่าเธอต่อไปเนี่ยเธอจบจากที่นี่เธอไปเข้าที่มหาวิทยาลัยอื่นๆเธอสามารถที่จะเลือกเรียนนิติศาสตร์เรียนชีวะเรียนอะไรต่ออะไรพยาบาลบารนาตะโอเลยบารนานี่ก็คือเยอะแยะเลยไปเลือกเอานะครับแต่ถ้าใครอยากจะเรียนศาสนาโดยตรงก็อัลฮัมดุลิลละห์ทีนี้ได้ข่าวว่าใครจะไปเรียนไคโรนะ
นี่ครับนี่ครับโต๊ะครู
โอ้อัลฮัมดุลิลละห์ดีใจดีใจเพราะว่าลูกชายผมไปอยู่ไคโรนะครับก็ได้ทุนไปเรียนก็ดีใจนะถ้าไปเรียนได้นะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์เพราะว่าไคโรก็เป็น เมืองหนึ่งที่ น่าศึกษานะครับ ใครที่ไปอยู่ที่กรุงไคโรเนี่ยจะมีชีวิตแบบไงอ่ะ เขาเรียกว่าจะ ถ้า อยู่ได้นะถ้าอยู่ได้นะแล้วก็จบมาด้วยนะอัลฮัมดุลิลละห์จะมีชีวิตที่ทรหดเพราะว่ามันจะเป็น ประสบการณ์ที่จะต้องทดสอบหลายๆคนเลยนะครับอ้าวทีนี้นิดนึงว่า ในขณะที่เราเรียนเนี่ยเราก็พยายามที่จะหมั่นเพียรทำอย่างไร เพราะว่าวันนี้ ไม่ใช่คือคนต่างศาสนิกเนี่ยเขามองว่ามุสลิมเนี่ย มันเก่งเก่งในเรื่องสูตรผสมน้ำกระท่อม4 คูณ 100ละเซียนเลยยังไม่ใช่ วันนี้เราต้องเปลี่ยนค่านิยมแล้วอย่ามาคิดอย่างนั้นมุสลิมเราจะพัฒนามุสลิมเราจะไม่ติดยามุสลิมเราจะต้องดีขึ้นแล้วก็มีความรู้มีความสามารถในการที่จะพัฒนาประเทศต่อไป ก็ สุดท้ายเนี่ยผมก็หวังว่าขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้นักเรียนนักศึกษาที่อยู่ในที่นี้ได้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วต้องขอขอบคุณ อาจารย์คนนี้แม่รูปหล่อด้วยนะครับแล้วก็อาจารย์อีกท่านหนึ่งพอดีผมไม่ได้จดชื่อมาเอาละว่าเป็นอาจารย์ที่คุมมาแล้วก็อาจารย์อีกท่านหนึ่ง3ท่านใช่ไหมที่คุมมาแล้วก็มี ครูพี่เลี้ยง ครูฮัมนะนะครับที่ได้มาร่วมดูแลนะครับก็ต้องขอขอบคุณอินชาอัลลอฮ์ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้คุ้มครองทุกๆท่านและขอให้ทุกท่านได้รับความสำเร็จจากการศึกษาอินชาอัลลอฮ์บิสมิลลาฮิวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ญะซากัลลอฮุค็อยรอนขอบคุณครับอาจารย์อามัดกอพิทักษ์นะครับหรือว่าครูจูนะครับ น้องๆครับนี่คือสิ่งที่ YateemTV สถานีแห่งนี้เราเกิดขึ้น เพื่อที่จะปกป้องสิทธิของลูกกำพร้า รู้ไหมนี่คืออะไรครับ นี่คือ2นิ้วที่ท่านรอซูลเคยยกให้ซอฮาบะห์ดูว่าคนที่ให้การอุปถัมภ์อุปการะเด็กกำพร้าเขาจะอยู่ใกล้ชิดกับฉันประหนึ่งนิ้วชี้ที่ใกล้ชิดกับนิ้วกลางอยู่ในสวงสวรรค์ด้วยทีวีช่องนี้เกิดมาเพื่อพวกเขาครับ YateemTV ก็ฝากพวกเราไว้ด้วยนะครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับพวกเรากำลังก้าวเข้าสู่การเรียนในระดับอุดมศึกษา วันก่อนนู้น มีแฮกเกอร์ชื่อว่ากลุ่มอโนนีมเนี่ยนะครับ เขาตั้งตัวขึ้นมาเนี่ยเข้าไปโจมตีเว็บไซต์เข้าไปโจมตีเว็บในอิสราเอลทำให้ระบบทางความมั่นคงเนี่ยพินาศปั่นป่วนนี่ไงครับคือการใช้ความรู้สู้รบไม่ใช่ว่าใช้กำลังฉะนั้นพวกเราเนี่ยต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดนะครับแล้วก็เรียนในเรื่องดุนยาเนี่ยแล้วก็รับใช้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยในการตอบโต้ในสิ่งที่เรากำลังถูกท้าทายอยู่ในขณะนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่มาเยี่ยมพวกเราในวันนี้และอินชาอัลลอฮ์มีโอกาสเราก็คงจะได้เดินทางไป เยี่ยมเยียนกันเหมือนกับครั้งหนึ่งที่เคยลงไปแล้วที่มัสยิดตะอาวุนบางปูนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ Terima kasih ขอบคุณครับ